มีข้อเสนอว่าตั้งชื่อแบบนี้ก็ส่งเข้าไป CAD Manager CAD Manager ก็บอกว่าเอ้าโอเคตกลงเอาชื่อตามนี้หรือจะแก้ชื่อก็แล้วแต่ ก็ใส่ลงไปแล้วก็บอกทางนี้มาว่าให้ใช้ชื่ออะไร มันอาจจะดูเป็นกระบวนการที่ยุ่งยากในตอนแรกเพราะเนื่องจากว่าเวลาเราทำ drawing มาตรฐานเนี่ยบางครั้งชื่อมันไม่ cover นะเราก็เลยเริ่มทำไปเรื่อยแต่ว่ามันจะสัก cycle 2 cycle เท่านั้นเองโปรเจกต์2โปรเจกต์มันจะเริ่มอยู่ตัว แล้วมันจะเริ่มไม่มี request form ตรงนี้แล้วเพราะมัน cover หมดแล้ว แล้วก็ถ้าเรายืนอยู่บนสมมติฐานที่ว่าออฟฟิศที่ทำงานสไตล์ไหนเนี่ยมักจะไม่ค่อยทำงานข้ามสไตล์ตัวเอง มันก็จะมี discipline มีกลุ่มข้อมูลไม่ค่อยโดดเท่าไหร่บางออฟฟิศชอบทำงานโรงพยาบาลโรงพยาบาลโรงพยาบาล ออฟฟิศไหนชอบทำ office building ก็ทำออฟฟิศคอนโดมิเนียมก็ทำมันก็จะมี requirement เรื่องของ layer เนี่ยเฉพาะกลุ่มเฉพาะก้อนนะครับแต่ถ้าเราอ่านเป็นมันจะง่ายแต่ผมเห็นใจคือตอนนี้ถ้าเราจะต้องมานั่ง P A P W A อะไรมันก็เหนื่อย ครับสิ่งที่เราทำก็คือเรา ทำ layer มาตรฐานนี้ไว้ใน drawing set ที่ให้ไว้ใน CD ครับ โดยเราจะแยกเป็นกลุ่มอยู่แล้วเราจะมี layer เราจะมี drawing architectural floor plan elevation อะไรก็แล้วแต่แล้วเราใส่ layer set ทั้งหมดไว้ให้ นั่นหมายความว่าถ้าเราไปเปิด drawing นี้มาแล้วบอกเราจะเขียน architectural plan layer ทั้งหมดที่มีใน list ที่อยู่ในหนังสือเฉพาะกลุ่มมันจะมาอยู่ในนั้นแล้วรวมทั้งสี นะครับถ้าใครไม่ชอบใจ standard สี line type ไปแก้ที่ prototype ที่มีอยู่ใน CD แล้วก็เอาไว้เป็นมาตรฐานของตัวเอง นะครับจะแก้ไขสีไม่เป็นไรขออย่างเดียวอย่าแก้ชื่อ layer เพราะชื่อ layer คือชื่อที่เป็นมาตรฐานที่จะส่ง drawing นี้ไปต่างประเทศได้ นะครับณวันนี้มันมีคำถามหนึ่งซึ่ง ผมเองก็เรียนตรงๆยังหาคำตอบไม่ได้ก็คือว่าทุกคนก็จะบอกว่า ถ้าโปรเจกต์เล็กต้องทำแบบนี้เหรอ นะครับถ้าโปรเจกต์แค่บ้านเล็กๆทำไมมันจะต้องแยกยาวเหยียดเลยแบบนี้ คือผมว่ามันจะยากตอนแรก แต่พอเราอ่านไปได้แล้วเนี่ยมันจะเป็นเรื่องปกติแล้วอะ เพียงแต่ตอนนี้เราไม่ชิน นะครับแล้วส่วนใหญ่ปัญหาก็คือว่า draftman ทั่วๆไปหรือคนที่เขียนแบบ มักจะ เขียนแบบได้เร็วแต่พิมพ์ดีดไม่เก่งเป็นส่วนใหญ่ เมื่อไปเจอชื่อยาวๆก็จะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แต่ว่าที่สุดแล้วทั้งหมดมันน่าจะทำให้กระบวนการมันดีขึ้น อันนี้เป็นตัวอย่างซึ่งอยู่ในหนังสือนะครับอยู่ในหนังสือก็จะมี layer set อยู่ในบทที่ 6 มันก็จะมี list แบบนี้นะครับ color นี่เอามาจาก Thai Service ไม่เชื่อก็ได้ทำของตัวเองก็ได้นะครับอย่างที่ผมเรียนก็คือบางทีเราไปเจอหน้าจออย่างเช่น สมัยนี้บางคนอาจจะอะไรนะไปซื้อเครื่อง Macintosh ดีไซน์สวยใช้ AutoCAD ได้ทุกคนเลยแบบนี้ก็ไปซื้อ Mac มาใช้ หน้าจอดันขาวๆเจอเส้นเหลืองก็มองอะไรไม่เห็น อีกคนหนึ่งใช้จอดำเส้นน้ำเงินก็มองอะไรไม่เห็นนะฮะเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องนี้ต้องไปตกลงกันนะผมไม่ค่อยซีเรียสตรงนี้เพราะว่ามันสามารถจะ switch standard ของออฟฟิศลงไป นะครับถ้าเรา base ของเราหน้าจอมันสีดำเราก็อาจจะเลือก color set แบบ ครับแน่นอนเพื่อให้เกิดความรู้สึกที่ดีหรือความรู้สึกที่มัน synchronize กับแบบที่เราเขียน วิธีการที่ดีที่สุดคือใช้น้ำหนักของสีเป็นตัวเลือกน้ำหนักปากกาไม่ใช่เป็นตัวเลือกเป็นตัวบ่งบอกถึงน้ำหนักปากกาเช่นเรามีจอสีดำเส้นสีเหลืองสีแดงมันน่าจะเป็นสีเขียวมันน่าจะเป็น น้ำหนักปากกาหรือปากกาเบอร์ใหญ่ สีเทาสีน้ำเงินอาจจะเป็นปากกาเบอร์เล็กอะไรเงี้ยนะครับแล้วมันจะช่วยความรู้สึกว่า drawing เรามีน้ำหนัก แต่ถ้าเกิดบอกจอสีดำแล้วบอกว่าสีน้ำเงินปากกาเบอร์หนึ่ง มองจะไม่เห็นอยู่แล้วครับ นะครับเขียนลงไปเนี่ยบนจอดำสีน้ำเงินจะกลืนไปหมดเลยเพราะฉะนั้นอันนี้มันอาจจะเป็นเรื่องที่เราต้อง adjust ตรงนี้ผมไม่ค่อยเชื่อเขาเท่าไหร่หรอกว่าจริงๆแล้วเพียงแต่ว่าอันนี้มัน follow มาจาก Thai Service แก้ได้แต่อันเนี้ยอาจจะต้อง keep หน่อยจริงๆ layer เนี่ยมันซ้ำกันนะครับ เปิดดูไปสักพักคุณเห็นว่าของมันซ้ำกันเพราะมันเป็นแค่เปลี่ยนหัวบ้างเปลี่ยนกลางบ้างเปลี่ยนตรงนี้แค่นั้นแหละแต่ละ category มันก็จะคล้ายๆกันมีคำอธิบายนิดหน่อยมีคำแนะนำภาษาไทยแล้วก็มีตรงนี้ที่เราใช้นะครับ ในชีวิตจริงเราจะใช้ layer set ไม่เยอะเท่าไหร่หรอก นะครับ มันจะมีที่เยอะอาจจะเป็นแปลน นะครับ section เนี่ยจะเป็นเรื่องที่ตั้งคำถามพอสมควรในระบบมาตรฐานถ้าเราดู ในส่วนที่เป็น section ของงาน architect เนี่ยเราจะพบว่า layer มันน้อยมาก น้อยจนน่าตกใจ นะครับเพราะ section เนี่ยมี layer หลักอยู่2 layer คือ layer ที่อยู่ในแนวตัดกับที่อยู่หลังแนวตัด เขาจะใช้คำว่า material at section กับ beyond section 2 layer เราบอกไม่พอเราต้องมีก็ไปทำเพิ่ม นะครับไป add up ไอตัว category ที่เป็นเราเรียกว่าเป็น sub category ต่อถ้าเราต้องการ classify ของที่อยู่ข้างหลัง ครับอันนี้ก็คือชื่อของ layer ที่มีเราจะสังเกตเห็นว่า มันมีคำหลักๆที่เราใช้ถ้าเราอ่านดูสักพักเราจะเริ่มชินอย่างเช่นกรณี PATT PATT คือ pattern hatch นะที่เราใช้ เพราะฉะนั้น layer ทั้งหมดที่มันลงท้ายด้วย PATT เราก็รู้นี่มันคือ hatch ถ้าเราไปไล่ สกรีนลบไม่ใช่ลบปิด layer พวกนี้เพื่อเราจะ plot scale เล็กมันก็จะง่ายนะครับตอนเรา sorting หรือถ้าเป็นลงท้ายด้วย text มันก็จะหมายถึง text นะครับแต่เพียงแต่ว่ามันจะอยู่ใน major group ว่าเป็น annotation นะครับ ส่วนใหญ่เราคงไม่มีแบบนี้หรอกส่วนใหญ่เราก็ text เลยอ่ะแต่นี้ก็จะมี annotation แล้ว text annotation symbol ก็แยกออกจากกันนะครับ เพราะถ้าเราดูตรงนี้เนี่ยผมคิดว่ามันชื่อจะซ้ำพอชื่อมันซ้ำๆสักพักพอเราอ่านดูเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยยากแล้ว นะครับ บางทีอาจจะน้อยไปด้วยซ้ำเท่าที่ผมได้ feedback มาบางคนบอกไม่พอ คือใจนึงก็บอกไม่พอใจนึงก็ไม่อยากใช้เยอะแต่ว่ารู้ว่าไม่พอนะครับพอไปใช้จริงรู้ว่าไม่พอก็อยากจะเพิ่ม ไอ้ส่วนที่เพิ่มเนี่ยแหละครับเป็นเรื่องที่น่าหนักใจ เพราะว่าเขาใช้คำว่า คล้ายๆเหมือนกับว่าถ้าคุณมี major category มี minor แล้วมันก็มี sub ไอ้ sub ตรงเนี้ยเขาบอกว่าให้ไปดีไซน์เอง ซึ่งดีไซน์เองเนี่ยผมว่าเป็นเรื่องยาก เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราช่วยกันดูได้แล้วบอกว่าอันนี้ขาดนู่นขาดนี่ขาดนั่นซึ่งแน่นอน Office Architect กับ Office ที่อยู่ก่อสร้างอาจจะมองต่างกัน เช่น Office ก่อสร้างอาจจะบอกว่าA wall full height อย่างเดียวไม่พออยากจะรู้ว่านี่คือผนังก่ออิฐยิปซัมบอร์ดอะไรต่ออะไรแยกเขาก็จะเติม sub category ต่อท้ายไป เพื่อให้เขา classify ได้เช่นอาจจะตอนนี้ต้องการทำ เช่นอันนี้เราบอกว่า light partition ทั้งหมดในแปลนนี้เราก็บอก layer ที่เป็นผนังอื่นก็จางๆไปแค่นี้ก็เห็นชัดอะไร มันก็อาจจะช่วยเรื่อง estimate ได้พอสมควรนะครับ นี่ตัวอย่างเห็นว่ามันจะยาวเหยียดเหลงเป๋งไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับแต่ว่าโดยวิธีการจริงๆแล้วเราอาจจะไม่ถึงขั้นนี้ นะครับ อันนี้คือกรณีที่แบบเต็มรูปจริงๆนะครับคือปกติเราใช้ตัวแรกตัวเดียวคือ A แบบ architect แต่นี่บางทีพอเราทำเสร็จแล้วอาจจะบอกมี interior อีก นะครับมีงาน แต่มันก็จะมี I สำหรับ discipline ที่เป็น I เขียนสำหรับงาน interior ด้วยนะครับแต่นี่หมายถึงว่างาน interior ที่เกิดจากตัว architect เอง มี wall มี full height มี dimension อันนี้คือ dimension พอเราอ่านตรงนี้เราก็จะรู้นี่คือ dimension ของผนัง นะครับ อ่านกลับหลังอ่ะอ่านกลับหลังนะครับ จากหลังไปหน้ามันก็ได้ เพราะฉะนั้นเวลาเราทำแบบนี้เนี่ยคือด้วยความที่ชื่อมันยาวนะครับ เราก็เลยทำวิธีผมยกตัวอย่างเช่น ผมให้ดู จริงๆที่อันนี้อยู่ใน CD จริงไม่มีอะไรนอกจาก drawing ว่างๆนะครับ แต่เพียงแต่ว่าไป set up ข้อมูล ก็ให้เราถ้าเราไปดูใน layer list เราอาจจะตกใจนิดนึง มันก็จะเป็นเรื่อง layer ยาวเหยียดแบบนี้นะครับผมให้ดูตรงนี้ นะครับ แต่ในความพยายามก็คือทำไงให้สามารถที่จะมี layer ไม่ต้องไปนั่งคีย์งาน อย่างน้อยก็ ไปเปิดอ่านตรงนี้นิดหน่อย พอจำได้ว่าอะไรเป็นอะไรแล้วก็ไล่เช็คมานะครับ อย่างที่ผมเรียนก็คือว่าถ้าเราไม่พอใจกับ color set ตรงนี้ไปทำใหม่ แต่ทำใหม่เนี่ยอย่าทำคนเดียว คนที่ทำน่าจะเป็น CAD Manager เป็นคนที่ดูแลระบบทั้งหมด แล้วก็เปลี่ยน prototype ตรงนี้ซะก่อนที่จะไปใช้งาน ครับอย่างเช่นตอนนี้เราทำไว้ให้พวกนี้เนี่ยก็หมายความพอเรา start drawing ขึ้นมาปุ๊บเราก็จะมี layer set สำหรับการเขียนแบบ นะครับ จะไปทำอะไรต่อก็อะไรไม่ใช้ก็ลบทิ้งไป อะไรที่มันเกินก็ลบทิ้ง นะครับ ตอนแรกก็หวังดี ตอนแรกกะว่าจะใส่น้อยๆ พอเริ่มต้นแล้วอยากได้อะไรก็ add up เข้าไป ก็บางคนก็คอมเมนต์บอกว่าใส่ไปหมดเลยก่อนดีกว่า แล้วอะไรไม่ใช้ลบออก มันก็มีคนอยู่สองกลุ่ม คนกลุ่มนึงก็บอกดูแล้วลายตาเยอะเหลือเกินเอาขอน้อยๆ อีกคนก็บอกเยอะๆเพราะขี้เกียจใส่ใหม่อะไรเงี้ยนะครับ อันนี้ก็ต้องชั่งน้ำหนัก แต่ว่าผมเชื่อว่าถ้าเราอ่านชื่อเหล่านี้เป็นแล้วเนี่ย เราน่าจะพอรู้ว่าข้อมูลนั้นควรจะอยู่ที่ไหนโดยไม่ยาก แล้วอย่างน้อย การที่เราเริ่มต้น drawing มันน่าจะเร็วขึ้นนะครับนี่คือตัวอย่าง layer set ซึ่งจริงๆแล้วเราอาจจะไปเปิดบน drawing อะไรก็ได้นะครับ จริงๆแล้วมันผมไม่รู้จริงๆแล้วมันอยู่ที่ตัว มันไม่จำเป็นต้องอยู่เช่น จริงๆแล้วเราอาจจะใช้ format อื่น นี่ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ จริงๆเราไม่สนใจแล้วก็ layer list ก็จะเป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ไปเปิดบนพวก DWG compatible ทั้งหลายแหล่ไม่ว่าจะใช้ CAD ไทย ไทย CAD ไทย CAD ไม่ได้ขออภัย ผมจำไม่ได้มันมี 2 ตัว CAD ไทยกับไทย CAD 2 ตัว แต่ตัวหนึ่งเป็นของญี่ปุ่น ตัวหนึ่งของ IntelliCAD ตัวหนึ่ง format มันจะไม่ใช่ DWG ทีนี้มันก็จะมีอย่างเงี้ยนะครับ เราก็สามารถที่จะใช้มันทำงานได้ เพราะฉะนั้นเวลาเริ่มต้นเรามีข้อมูลที่พอจะไป เริ่มต้นงานได้ จะเป็นซอฟต์แวร์อะไรก็แล้วแต่นะครับที่เรามี โดยการอนุมานว่าณขณะนี้เรามีซอฟต์แวร์ประเภท DWG compatible ไว้นะครับ หมายถึงว่าอาจจะเป็นที่ยกตัวอย่างอย่างเช่น CAD ไทย IntelliCAD GWCAD อะไรตอนนี้เริ่มมาแรงของจีน GW GW อะไร GW CAD ตอนแรกผมก็ดีใจตอนแรกมันก็ฉลาดนะครับ เพราะว่าเว็บไซต์เขามีแต่ฝรั่งเลยนะ ดูในรูปมีแต่ฝรั่ง GW CAD แล้วก็เข้าไปดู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 เสร็จปุ๊บมันก็จะมีอีกมุมหนึ่งเขียนว่า Built on IntelliCAD Technology เราก็จะไปเจอแบบนั้นในทุกๆอันไม่ว่าจะเป็น RiskCAD IntelliCAD Cadence GWCAD ทุกคนให้เครดิต IntelliCAD หมด ยกเว้น CAD ไทย CAD ไทยก็ใช้ IntelliCAD ครับ แต่ว่าไม่เขียน coding ถึงเขาเลย ซึ่งผมเข้าใจว่าผิดกฎหมาย นะครับ แต่ว่าแล้วแต่เขาเพราะผมไม่ติดคุกกับเขาด้วยไม่กลัว licensing serious นะครับเพราะฉะนั้นจริงๆ แล้วผมเข้าใจว่า เนื่องจาก IntelliCAD เขาทำเป็น ลักษณะที่เป็น country license นะครับ จริงๆ เขาทำ country license หมายความว่าประเทศไหนใครอยากจะเป็นตัวแทนซื้อ license ไป แต่ต้องโค้ดว่า develop อยู่บนเทคโนโลยีเขา นะครับ แล้วก็ซื้อ license มา บ้านเราก็มี Loxley เคยซื้อมา แล้วก็ Loxley ก็เจ๊งไปตอนวิกฤตเศรษฐกิจ Loxley หมายถึง Loxley ในส่วนที่ทำสินค้าไฮเทค นะครับไม่ใช่ Loxley ที่ขายอย่างอื่นแต่พูดถึง Loxley ที่ไม่ใช่ Loxtec แล้วก็มาทำเรื่องซอฟต์แวร์